ขอกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับพี่วันนี้กลับมาพบกับทางช่องเรานะครับพี่ใจรักพระเครื่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพี่มีพระมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ สำหรับ พี่ๆท่านใหม่นะครับยังไม่เคยเช่าพระนะครับพี่ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 095-4655834 นะครับหรือว่าแอดไลน์ที่เบอร์โทร 095-4655834 นะครับพี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเดี๋ยวมาเริ่มรายการที่1นะครับพี่ รายการที่1เป็นพระสมเด็จนะครับอันนี้เป็นบางขุนพรหมนะครับพี่เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ พระสภาพใช้ๆนะครับพระสภาพใช้ๆแล้วพี่ดูคราบกรุนะพี่นะ คราบกรุเนี่ยสวยๆเก่าๆเลยนะพี่นะ ดูง่ายๆนะครับพี่องค์เนี้ยพี่พระเก่าเนื้อแห้งนะครับ ดูคราบกรุ พี่ดูดิเนี่ยมวลสารต่างๆนะครับพี่ที่อยู่ในเนื้อพระนะครับมาพร้อมตลับเลี่ยม1ใบนะครับพี่เป็นตลับพุกนะครับอันนี้น่าจะไม่ใช่เงินนะพี่นะ น่าจะไม่ใช่เงินนะพี่แล้วพี่ดูดิ คราบกรุนะพี่ดูดิ เป็นแบบฟองเต้าหู้นะพี่นะ สำหรับองค์นี้นะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับพี่เอาไป 1,000 บาทนะครับ ต่อมารายการที่2นะครับเป็นพระขุนแผนนะผงพายกุมารนะหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับพี่ องค์นี้มีฝังตะกรุดนะครับมีฝังตะกรุดอยู่2ดอกด้านหลังนะครับพระเก่าเนื้อสวยนะครับพี่พระเก่าเนื้อสวยเนื้อเป็นขุนแผนผงพายกุมารนะวัดระหารไร่นะครับของหลวงปู่ทิมนะพี่นะ องค์นี้ถือว่าพระสวยนะครับพี่พระสวยสมบูรณ์มากนะครับพี่ สำหรับองค์นี้นะครับจะเอามาแบ่งปันเลยนะพี่นะ เอามาแบ่งปันเลยพี่เอาไป700 บาทนะครับองค์นี้เอาไป700 บาทนะครับพี่ ต่อมารายการที่3นะครับเป็นเหรียญหล่อพระปิดตาเนื้อตะกั่วของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับอันนี้เป็นเหรียญหล่อเก่านะครับเนื้อตะกั่วนะพี่นะยุค 2,400 กว่าๆนะครับ ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่ดูเหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลยนะครับพี่เหรียญหล่อโบราณโบราณเลยนะครับ องค์นี้เป็นพระที่สวยแล้วก็หายากนะครับพี่เอามาแบ่งปันนะพี่นะ วันนี้เอาไป900 บาทนะครับเอาไป900 บาทนะพี่ ต่อมานะเป็นเหรียญหมูนะครับพี่เป็นเหรียญหมูสมัยรัชกาลที่6นะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับพี่นะ เป็นเหรียญขอเชิญท่านจงจำรูปหมูนี้คือสวภาซึ่งอุบัติมาเป็นเพื่อนนะครับร่วมชาติภพอันมีใจหวังดีต่อท่านเสมอนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินรูปหมูนะครับรัชกาลที่6นะครับพี่ อันนี้เหรียญเก่าสวยๆเลยพี่เหรียญเก่าสวยๆเลยนะครับวันนี้เอาไป 1,300 บาทแล้วกันครับพี่เอาไป 1,300 บาทแล้วกันครับ พี่ๆท่านไหนนะครับยังไม่มีนะครับพี่ผมก็เคยได้มาเหรียญแรกนะครับแล้วยังไม่ได้ปล่อยออกไปเลยนะครับเอาไป 1,300 บาทนะครับพี่เหรียญเก่าสวยนะครับ 1,300 บาท ต่อมานะเป็นพระปกโพนะครับของ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับพี่อันนี้เป็นปกโพ9ใบนะครับพี่แล้วพี่ดูพิมพ์ทรงพระนะครับคมมากนะครับพี่พระคมสวยงามนะครับเก่าๆเนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะครับพี่เก่าๆเนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะครับดูแปะทองเก่าๆด้วยพี่นะแปะทองเก่าๆสวยๆนะพี่องค์นี้พระสวยๆเลยนะครับเนื้อดินผสมผงนะครับพี่ข้างหลังน่าจะเป็นพระ แม่คงคาป่ะพี่นะผมไม่แน่ใจนะถ้าผิดพลาดนี้ก็ขออภัยด้วยนะน่าจะเป็นพระแม่คงคานะพี่นะ แบบนี้เลยนะครับองค์นี้เนื้อดินผสมผงนะครับเก่าๆแห้งๆนะครับพี่เอาไป800บาทนะครับเอาไป800บาท ต่อมานะครับเป็นภาพถ่ายนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับพี่ข้างหลังเนี่ยเป็นรอยเป็น ผืนจีวรของท่านนะครับเป็นจีวรของหลวงพ่อนะครับพี่ด้านหน้าเป็นรูปถ่ายขาวดำนะครับครึ่งองค์นะครับพี่ครึ่งองค์นะภาพถ่ายเก่าสวยนะครับพี่อันนี้เก่าสวยนะครับแบ่งปันนะพี่นะ เอาไป900บาทแล้วกันครับพี่ภาพถ่ายหลวงพ่อกวยพี่เอาไป900บาทนะครับภาพถ่ายขาวดำหนังไก่แบบนี้นะครับพี่ข้างหลังเป็นจีวรหลวงพ่อนะครับ รายการต่อมานะครับพี่เป็นพระสมเด็จนะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพี่เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้พี่ๆชมกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับพี่ เนี่ยครับพระเก่าสวยนะครับพี่พระเก่าสวย เดี๋ยวจะแกะหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะแกะหมดเลยแป๊บหนึ่งนะพี่นะ นี่นะครับพี่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพี่องค์นี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับพระเกศเนี่ยสวยมากนะครับพี่แล้วดูเส้นซุ้มนะครับเนี่ยพี่ดูดิเส้นซุ้มหนาใหญ่นะครับข้างหลังนะพี่ดูมวลสารนะพี่นะมวลสารเนี่ยปึกเลยนะพี่นะเนี่ยพี่ดูดิก้อนแดงๆนะพี่นะก้อนแดงๆเลยนะครับเป็นมวลสารแบบ ก้อนแดงๆก้อนขาวๆเลยนะครับพี่เนี่ยพี่ดูนะพระเก่าสวยๆเลยครับข้างบางๆแบบนี้เลยนะพี่นะแล้วเกศทะลุซุ้มด้วยพี่เกศทะลุซุ้มด้วยนะครับสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับเนื้อจัดมาก องค์นี้เนื้อจัดมากนะพี่นะดูนะครับมวลสารต่างๆเส้นทรงเส้นซุ้มสวยนะครับราคาแป้งเดิมๆเลยนะครับพี่ องค์นี้เอาไป 1,500 บาทนะครับเอาไป 1,500 บาทนะครับพี่พระเก่าสวยนะครับพระเก่าสวย ต่อมานะเป็นพระเนื้อดินนะครับ เขาเรียกอะไรกุกระชายวะพี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ได้หาข้อมูลมาเลยพี่แต่เจ้าของเก่าเนี่ยบอกว่าเป็นกุกระชายว่าอย่างนั้นนะครับพี่ผมก็ไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่านะพี่นะอันนี้ก็ต้องขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้เลยนะครับแต่เป็นพระแท้นะครับพี่ดูดิมีคราบกรุนะพี่ เป็นคราบกรุนะครับเป็นคราบกรุดูง่ายๆนะครับอันนี้เป็นพระแท้เลย อันนี้เป็นพระแท้ดูง่ายๆเลยพี่เนี่ยพี่ดูเนื้อเด็ เนื้อเก่าสวยงามมากนะครับเนื้อเก่าสวยงามมากนะครับพี่องค์นี้พี่ดูด้านคงด้านข้างนะพี่นะ เนี่ยเป็นพระแท้ๆเลยพี่องค์นี้เอาไป700 บาทนะครับพี่เอาไป700 บาทนะครับพี่ๆท่านใดรู้ที่ก็จัดไปนะครับพระเก่านะครับพี่พระเก่า รายการต่อมานะเป็นพระขุนแผนนะครับพายคู่นะครับพี่เป็นพระขุนแผนพายคู่นะแล้วพี่ดูเนื้อนะพี่นะเนื้อจัดมากพี่องค์นี้เป็นพระที่เนื้อจัดมากเก่ามากนะพี่นะแล้วพี่ดูคราบราดำนะครับแล้วองค์นี้เหมือนเขาจะเคลือบแล็กไว้ด้วยนะพี่นะเจ้าของเก่าน่าจะเคลือบแล็กไว้นะครับพี่เนี่ยพี่ดูดิโอ้โหผิวจัดนะครับเป็นพระที่ผิวจัดเนื้อสวยนะครับพิมพ์สมบูรณ์นะครับพี่ สององค์นี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ สององค์นี้เอาไป800 บาทนะครับพี่พระขุนแผนพายคู่นะพี่เอาไป800 บาทนะครับ รายการต่อมานะเป็นพระกุป่ามะม่วงนะครับพี่อันนี้เป็นพระเนื้อดินกุป่ามะม่วงนะครับน่าจะเป็นทางสุโขทัยนะครับพี่น่าจะเป็นทางสุโขทัยนะครับแล้วพี่ดูดิ พระเก่าเนื้อจัดนะครับองค์นี้พระเก่าเนื้อแห้งนะพี่เนื้อแบบว่าติดคราบกรุนะครับออกดำๆหน่อยออกดำๆหน่อยนะครับพี่องค์นี้พี่ดูดิเป็นคราบราดำๆนะครับทั่วองค์พระเลยพี่แต่เป็นพระที่ดูง่ายนะครับพี่เป็นพระที่ดูง่ายแล้วดูนะครับความเก่านะพี่ เก่าปึกอยู่แล้วนะพี่นะแบบนี้คือเก่าปึกอยู่แล้ว สำหรับองค์นี้นะครับน้องเอามาแบ่งปันนะพี่นะเอาไป800 บาทนะครับ เอาไป800 บาทนะครับพี่ รายการต่อมานะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับพี่2497นะครับอันนี้เป็นเนื้อว่านนะครับวัดช้างให้นะพี่นะแล้วพี่ดูคราบลานี่คราบไข่คราบลานะพี่นะเก่ามากนะพี่องค์นี้คือเก่ามากนะพี่ดูคราบราดิ เป็นพระเนื้อจัดนะครับเป็นพระที่เนื้อจัดมากแล้วใบหน้าใบตาติดชัดสมบูรณ์นะครับมีรอยงัดของแม่พิมพ์นะครับพี่แล้วดูด้านหลังนะครับเป็นพระที่ไขขึ้นแบบนี้ทุก ทั่วองค์เลยนะครับพี่ทั่วๆองค์แบบนี้เลยพระเก่าสวยนะครับองค์นี้หลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้สวยและเก่ามากนะครับพี่เอาไป 1,200 บาทนะครับเอาไป 1,200 บาท รายการต่อมานะครับพี่เป็นพระพิมพ์ขี้ตานะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับพี่องค์นี้เป็นพระ เนี่ยพิมพ์ขี้ตานะพี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยพี่เป็นพิมพ์1 2 3 4 5น่าจะเป็น5ชายนะครับพี่แล้วดูนะครับมีรอยประกบข้างนะครับพี่สำหรับหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับมีรอยประกบข้างนะครับแล้วดูการเทเบ้าเลยพี่ เป็นเบ้ากระดกแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นการเทเบ้ากระดกแบบนี้เลยนะพี่พระเก่ามากนะครับเนื้อจัดแบบนี้เลยนะครับพี่แบบผิวออกมะขามเปียกนะพี่หรือว่าเรียกอย่างหนึ่งก็คือผิวมันปูนะพี่ผิวมันปูนะพี่แบบนี้พี่ดูรอยยิ้มนะครับลึกๆแบบนี้พี่ พระสวยสมบูรณ์นะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะเอามาแบ่งปันเลยนะพี่เอาไป 1,400 บาทนะครับเอาไป 1,400 บาท รายการต่อมานะครับเป็นจอบใหญ่นะพี่นะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับอันนี้เป็นจอบ เขาใช้มานะพี่นะหน้าช้ำๆหน่อยหน้าช้ำๆหน่อยนะพี่แต่พี่ดูตามซอกเลย ตามซอกเนี่ยลึกนะพี่แล้วพี่ดูผิวเนี่ยจะขึ้นเป็นเกล็ดกระดี่หมดเลยนะครับพี่ผิวจะขึ้นเป็นเกล็ดกระดี่หมดเลยนะครับ สำหรับองค์นี้เป็นพระที่สวยและสมบูรณ์นะครับพี่หูปิงแบบนี้เลย หูปิงแบบนี้เลยนะครับพี่ สำหรับองค์นี้นะครับมาแบ่งปันกันนะพี่นะเอามาแบ่งปันนะพี่เอาไป 1,000 บาทนะครับองค์นี้เอาไป 1,000 บาทนะครับพี่พระเก่าเนื้อสวยแบบนี้เลยนะครับพระเก่าเนื้อสวยนะพี่นะ เนี่ยพี่ดูตามซอกเนี่ยสวยงามนะเอาไป 1,000 นะพี่ ต่อมานะเป็นเหรียญหล่อนะครับพี่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่เป็นเหรียญหล่อสวยๆนะครับเลี่ยมจับเงินแบบนี้เลยพี่เลี่ยมจับเงินแบบนี้เลยพี่เก่าๆนะพี่แล้วดูจานด้านหลังนี่ด้านหลังจะมีจานอีกทีนะครับพี่แล้วดูนะครับเหรียญหล่อเก่านะครับเนื้อทองผสมนะพี่นะเก่าปึกเลยนะครับของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่องค์นี้เอาไป 1,000 บาทนะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับพี่ ต่อมานะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะครับวัดพญาตนะครับพี่เหรียญนี้สวยนะครับเหรียญนี้สวยเนื้อทองแดงเก่านะครับแล้วเป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะพี่นะเป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะดูเหรียญนะครับพี่เหรียญเก่าแบบว่าสวยๆนะพี่ทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะเนี่ยดูดิร่องรอยลายยันพิมพ์ทรงต่างๆสวยสมบูรณ์นะครับองค์นี้เอามาแบ่งปันนะพี่นะเอาไป 1,400 บาทนะครับเอาไป 1,400 บาท รายการต่อมานะครับพี่เป็นพระสมเด็จนะครับ100 ปีนะครับวัดระฆังนะครับพี่ข้างหลังมีปั๊มตายางนะครับพี่ติดแผ่วๆนะพี่ดูดิเป็นรอยปั๊มตายางนะครับพี่เนี่ยพระเก่าแล้วพี่ดูมวลสารนะครับเม็ดดำๆนะพี่แล้วคราบแป้งนะพี่นะพี่ดูพวกคราบแป้งเดิมๆยังอยู่เลยนะครับองค์นี้จะอาจจะไม่ได้สวยจัดนะครับพี่แต่เป็นพระที่ดูง่ายนะครับพี่เป็นพระที่ดูง่ายนะสมเด็จ100 ปีนะครับวัดระฆังนะครับพี่เนี่ยดูมวลสารนะพี่แน่นๆแบบนี้เลยนะครับแน่นๆแบบนี้เลยนะครับพี่องค์นี้เอาไป 800 บาทแล้วกันครับพี่เอาไป800 บาทนะครับพี่ ต่อมานะครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับพี่องค์นี้เนื้อจัดมากเป็นพระที่เนื้อจัดเก่าแห้งนะครับพี่เนื้อแกร่งจะเป็นหินแล้วนะครับพี่เนื้อแกร่งแบบแกร่งมากนะพี่นะแล้วพี่ดูนะครับมวลสารต่างๆนะครับคราบไข แล้วมาดูด้านหน้านะครับพี่ดูดิมีแตกลานๆแบบนี้พี่มีรอยลานๆลั่นๆแบบนี้เลยพี่เนี่ยพี่ดูดิเนื้อจัดนะพี่นะพระแบบนี้เนื้อจัดนะครับสวยๆเลยพี่สมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับพี่องค์นี้พี่สวยเก่านะครับสวยเก่าเลยเอาไป 1,500 บาทนะครับพี่องค์นี้เอาไป 1,500 บาท ต่อมานะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพระกิ่งคองตะเคียนนะครับพี่มีการลงรักเก่านะครับมีการลงรักเก่านะครับพี่องค์นี้เป็นพระสวยนะครับเนื้อจัดๆมีกิ่งดังนะครับมีกิ่งดังนะพี่นะแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะครับพระกิ่งคลองตะเคียนนะครับพี่จัดสร้างสมัยอยุธยานะครับ แล้วองค์นี้เนี่ยพี่เอามาแบ่งปันนะพี่นะเอาไป800 บาทนะครับเอาไป800 บาท รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญฝาบาทนะครับหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับพี่เหรียญนี้เหรียญเก่านะฝาบาทปี04รุ่นแรกนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญฝาบาท04รุ่นแรกนะครับพี่ดูขอบตัดดิพี่และดูยันด้านหลังนะครับมีความคมมีความชัดนะครับพี่พระสวยๆนะครับพี่พระสวยๆองค์นี้นะครับเอาไป 1,100 บาทนะครับพี่เอาไป 1,100 บาทนะครับ ต่อมานะพี่นะเป็นพระขุนแผนนะครับพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพระเนื้อดินนะครับพี่เป็นพระเนื้อดินแล้วพี่ดูคราบกรุนะพี่ดูใบหูนะพี่นะคมกริบเลยพี่คมกริบเลยนะครับพี่พระเก่าสวยๆนะพี่ พระเก่าสวยๆเลยนะพี่นะองค์เนี้ย เนี่ยสมบูรณ์นะครับขุนแผนพิมพ์ทรงพลใหญ่นะพี่องค์นี้เอาไป700 บาทนะครับ เอาไป700 บาทนะพี่นะเนี่ยพระเก่าสวยๆนะพี่นะคราบกรุแน่นๆน่ะพี่ดูใบหูนะพี่คมชัดนะครับเอาไป700ต่อมานะครับพี่เป็นพระลีลาเชยคางนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับพี่องค์นี้ก็เป็นพระอีกหนึ่งองค์นะครับที่น่าเก็บน่าบูชานะครับดูคราบกรุเลยพี่เป็นคราบดินที่เกาะมาเลยนะพี่นะเป็นคราบดินที่เกาะมาเลยนะแล้วพิมพ์ทรงนะพี่ไม่แข็งตานะดูอ่อนดูอ่อนช้อยเป็นธรรมชาตินะครับพี่ดูอ่อนช้อยเป็นธรรมชาตินะครับองค์นี้พี่แล้วพี่ดูคราบไขคราบกรุนะครับพี่เนี่ยพระเก่ามากพี่เป็นลีลาเชยคางจังหวัดกำแพงเพชรนะครับแล้วดูนี่แร่มะขามลอยๆแดงๆแบบนี้เลยนะครับพี่แร่มะขามลอยๆแดงๆแบบนี้เลยนะครับองค์นี้เอามาแบ่งปันพี่เอาไป700 บาทนะครับเอาไป700 บาท ต่อมานะครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับองค์นี้เป็นพระเลี่ยมทองเก่านะครับเป็นพระเลี่ยมทองเก่านะครับพี่เดี๋ยวพี่ดูดิเนื้อจัดๆสวยๆแบบนี้เลย เนื้อจัดๆสวยๆแบบนี้เลยพี่แล้วมีคราบลักเก่าด้วยพี่องค์นี้มีคราบลักเก่าๆด้วยพี่องค์นี้แล้วพี่ดูใบหน้าใบตาติดไหลๆนะผมขอ 1,500 บาทนะครับสำหรับจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานองค์นี้นะพี่เพราะว่ามีคราบลักนะพี่มีคราบลักตามซอกนะพี่นะ เนี่ยหายากนะผมก็ไม่เคยได้นะพระที่มีคราบรักแบบนี้พี่ สวยๆเลยพี่จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่พิมพ์แข้งติดนะพี่ เอาไป 1,500 บาทนะครับแบ่งปันเลยนะครับพี่ต่อมานะครับรูปหล่อหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับเนื้อนวะนะครับก้น ตอกเป็น แบบเป็นโค้ดกรรมการนะพี่นะ องค์นี้ถือว่าเป็นโค้ดกรรมการนะครับเนื้อนวะนะครับพระเก่าสวยๆนะครับพี่พระเก่าสวยๆนะครับเนื้อนวะนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะปี15หรือปี18เนี่ยนะพี่เนื้อนวะโค้ดเป็นโค้ดแบบดอกจันแบบนี้นะครับพี่โค้ดเป็นดอกจันแบบนี้นะครับเป็นกรรมการนะครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับเอาไป 1,400 บาทนะครับเอาไป 1,400 บาทนะครับพี่ รายการต่อมานะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดหน้าทองนะครับ หลังหนังสือนะครับปี05นะพี่ปี05แบบนี้เลยหลังหนังสือสวยๆนะพี่เนี่ยหลังหนังสือสวยๆนะดูใบหน้าใบตาติดชัดสมบูรณ์นะครับดูร่องรอยการกระแทกนะพี่มีลั่นมีลานนะครับนะพี่ดูเลยล้าวๆลั่นๆเลยพี่เพราะพระปั๊มนะพระแบบหนาเนี่ยต้องใช้แรงกระแทกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วพี่ดูนะเป็นบล็อกเสาอากาศแบบนี้เลยเป็นบล็อกเสาอากาศแบบนี้เลยนะครับพี่ องค์นี้พระเก่าสวยๆนะครับพี่พระเก่าสวยๆนะครับเอาไป900 บาทนะครับพี่เอาไป900 บาท รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับพี่ พระอาจารย์อะไรครับเนี่ย พระครูธรรมเสนานีนะครับพี่เป็นเหรียญเก่านะครับยุค 2400 กว่าๆนะพี่นะ2472นะพี่เป็นเหรียญรูปทรงเสมาแบบนี้พี่เป็นเหรียญรูปทรงเสมานะครับแล้วก็สวยเก่านะครับเหรียญสวยเก่านะครับพี่เหรียญนี้เอาไป800 บาทนะครับพี่เอาไป800 บาทนะครับเหรียญเก่าสวยนะครับพี่เนื้อทองแดงเลยพี่เหรียญที่ระลึก2472นะครับพระครูธรรมเสนานีนะครับพี่ เดี๋ยวพี่ดูดิที่ระลึกในงานศพนะครับเอาไป800 บาทนะครับพี่ ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะปริสุทโธนะครับพี่เหรียญเนื้อทองแดงปี19นะครับเหรียญนี้ยังสวยอยู่นะพี่นะมีร่องรอยการต่อโค้ดนะพี่แล้วมีจานมือด้วย มีจานมือสวยๆด้วยนะครับพี่ มีจานมือสวยๆด้วยนะครับเนี่ยเหรียญเก่าสวยๆนะพี่ลมดำยังอยู่อยู่เลยนะครับลมดำยังอยู่อยู่เลยนะพี่นะแบบนี้เลยนะครับพี่แบบนี้เลยนะครับเอามาแบ่งปันนะพี่นะเหรียญนี้เอาไป900 บาทนะครับเอาไป900 บาท ต่อมานะครับเป็นพระพิมพ์อาปาเช่นะครับพี่หลวงปู่ทวดปี05นะครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ แข้งขีดนะครับพี่เป็นพิมพ์แข้งขีดนะครับและดูการหล่อโบราณนะพี่เนื้อหล่อโบราณเนี่ยจัดจ้านมากพี่นะพี่ดูคาบเบ้านะพี่พี่ดูคาบเบ้านะพี่นะพระเก่าสวยๆนะพี่นะพระเก่าสวยๆนะคาบเบ้าจัดๆแบบนี้พี่ องค์นี้นะแบ่งปันเลยพี่เอาแบบไม่แพงนะพี่นะเอาแบบไม่แพงนะพี่เอาไป900 บาทนะครับเอาไป900 บาท รายการต่อมานะครับอันนี้เป็นพระซุ้มกอป่ะพี่เหมือนจะเป็นพระซุ้มกอนะครับแต่สภาพนะพี่สภาพเนี่ยแบบว่าใช้แบบเยินๆเลยพี่เป็นพระที่สภาพใช้เยินๆเลยพี่แต่เนื้อจัดมันมาก องค์นี้เป็นพระที่เนื้อจัดมันมากนะพี่ผมดูเป็นพิมพ์ซุ้มกอนะแต่เป็นพระแท้แน่นอนนะพี่เป็นพระแท้แน่นอนนะพี่แบบนี้พี่ดูดิ มวลทรงมวลสารต่างๆนะพี่ดูดิดินโบราณนะจะมีเม็ดแร่ติดนะครับพี่จะมีเม็ดแร่ติดเม็ดกรวดเม็ดทรายนะพี่นะ เนี่ยพี่ดูดิพระเนื้อดินเก่าๆนะพี่เอาไป500 บาท เอาไป500 บาทนะครับเอาไปลุ้นกันเลยนะพี่เนี่ยว่าเป็นที่ไหนนี่พี่เป็นพระแท้เนี่ย ไม่รู้ที่แค่นั้นแหละพี่ ต่อมานะเป็นเหรียญหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับพี่เป็นเหรียญเก่ายุค 2,400 กว่าๆนะครับพี่เป็นเหรียญยุค 2,400 กว่าๆนะครับแล้วดูใบหน้าใบตาหลวงพ่อนะครับเหรียญเก่าสวยนะครับพี่คมๆแบบนี้เลยเหรียญเก่าสวยๆคมๆเลยพี่จังหวัดอยุธยานะครับเหรียญหลวงพ่อหน่ายนะพี่เหรียญนี้เอาไป800 บาทพอพี่เอาไป800 บาทพอพี่ ต่อมานะครับเป็นเหรียญ ห้าเหลี่ยมนะครับสร้างโรงเรียนนะครับพี่ของหลวงปู่ทวดนะครับ ปี09นะครับพี่ปี09นะครับดูนะครับพี่เป็นเนื้อทองแดงนะพี่ดูความคมก่อนพี่ดูความคมก่อนนะพี่นะเหรียญเนี่ยคมกริบเลยเหรียญนี่คมกริบเลยพี่ พี่ดูนะครับพี่ใบหน้าใบตาหลวงปู่นะครับหลวงปู่ทิมนะพี่ใบหน้าใบตาติดชัดนะครับดูในตานะพี่เป็นแววนะครับพี่ ดวงตาเป็นเม็ดๆเลยนะครับพี่เหรียญนี้เอาไป900 บาท ต่อมานะครับพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเป็นเหรียญจิโกนะครับเนื้ออาปาก้าไป06นะครับพี่เป็นเหรียญใหญ่นะครับพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ดูนะพี่พัดยศนะพี่แล้วพี่ดูตัวหนังสือดิเส้นสายรายยันต่างๆเนี่ยมีความคมชัดมากนะครับ มีความคมชัดมากนะครับพี่แล้วดูนะครับ เนี่ยสังกติริ้วจีวรหรือจะเป็นวงแขนใบหน้าใบตานะครับมีความสมบูรณ์แล้วสวยงามมากนะจ๊ะพี่องค์นี้เอาไป800 บาท รายการต่อมานะครับพี่เป็นเหรียญที่ระลึก ฉลองศาลาหลวง วัดหนองกระโดนนะเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงนะครับวัดหนองกระโดนนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับพี่เหรียญเก่าสภาพใช้ๆนะครับเหรียญเก่าสภาพใช้ๆแล้วพี่ดูดิเหรียญเนี้ยพี่ เหรียญนี้เนี่ยเสียวนะ พูดถึงเหรียญเนี้ยพี่ ดูดิ เนื้อทองแดงเก่าๆนะพี่แล้วสภาพใช้ๆแบบนี้ด้วยสภาพใช้ๆแบบนี้ด้วยนะพี่นะเหรียญนี้เอาไป800 บาทแล้วกันครับเอาไป800 บาทแล้วกันครับพี่ พูดจนเสียงแหบแล้วนะพี่นะต่อมานะครับพี่เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับพี่องค์นี้ใบหน้าใบตาติดชัดนะครับใบหน้าใบตาติดชัดนะครับพี่แล้วดูด้านหลังนะครับเป็นปากปิงสวยๆแบบนี้เลยปากปิงสวยๆแบบนี้เลยครับเนื้อจัดๆนะครับพี่องค์นี้เป็นพระเนื้อจัดหล่อโบราณนับค่าเบ้าติดนะครับพี่แล้วใบหน้าใบตาเนี่ยติดชัดด้วยใบหน้าใบตายังติดชัดด้วยเอาไป 1,500 บาทนะครับ เอาไป 1,500 บาทนะครับพี่ รายการต่อมานะครับเป็นพระผงนะครับพี่เป็นพระเนื้อผงปะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูแล้วกันองค์นี้ผมไม่ทราบที่นะ องค์นี้ผมบอกก่อนว่าผมไม่ทราบที่ เผื่อเป็นพระบ้านพื้นที่ใครเนาะพี่เนาะเพราะว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ว่าเป็นที่ไหนอ่ะ เนี่ยพี่เป็น เหมือนหลวงพ่อเดิมอย่างนั้นนะพี่เหมือนเหรียญหลวงพ่อเดิมนั่งอยู่ ในซุ้มอ่ะพี่แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนนะอันนี้ไม่ตีที่แล้วกัน เป็นเนื้อดินนะพี่นะเป็นเนื้อดินแล้วมีหลวงพ่อนั่งตรงกลางนะพี่เหมือนหลวงพ่ออะไรนะพี่ เหมือนหลวงพ่อเดิมนะ น่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมอะพี่ แต่พี่ดูดิ น่าจะเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะพี่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่นะเก่ามาก พระเก่าเลยพี่ผมดูแท้เลยนะผมดูเป็นพระแท้เลยนะพี่นะแล้วพี่ดูดิ เนี่ย เนื้อจัดๆแบบเนี้ยพี่ผมดูเป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับเอามาแบ่งปันนะพี่เอาไป600 บาทแล้วกันครับเอาไป600 บาทนะไม่รู้ที่ไหนนะพี่นะแต่เก่าดิ ต่อมานะเป็นเหรียญหล่อพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับพี่ของหลวงปู่สุขนะครับเป็นพระเนื้อชินตะกั่วนะครับพี่เป็นพระเนื้อชินตะกั่วนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่สวยๆแบบนี้ข้างหลังมีจานนะครับข้างหลังมีจานนะเป็นพระเนื้อชินตะกั่วนะครับพี่องค์นี้สวยเก่านะครับองค์นี้สวยเก่านะพี่นะเอาไป 1,000 บาทนะครับพี่เอาไป 1,000 บาท รายการต่อมานะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพิมพ์นิยมนะครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะเนื้อจัดเหมือนกันนะครับพี่องค์นี้เนื้อจัดเก่าแห้งๆนะครับสวยๆเลยพี่ สวยๆเนื้อแห้งๆเลยนะครับพี่แล้วพี่ดูดิ เนี่ย รอยยิ้มลึกๆนะครับเนื้อเก่าๆแห้งๆแบบนี้พี่ดูเส้นสังกติริ้วจีวรนะครับสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่องค์นี้เอาไป 1,000 บาทนะครับ เอาไป 1,000 บาทนะครับเอาไว้ศึกษาดูเนื้อกันนะพี่เนาะ ต่อมานะครับเป็นรายการเหรียญหลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับ2460นะครับอันนี้เป็นเหรียญรูปทรงโล่นะครับพี่เป็นเหรียญรูปทรงโล่นะครับในเหรียญเก่านะพี่แล้วดูตัวหนังสือเนี่ย พี่ดูตัวหนังสือนะพี่พระพุทธโสธรในเมืองฉะเชิงเทรานะ ตัวหนังสือนี่คมมากพี่ตัวหนังสือนี่คมมากดูยันดิ เนี่ยพี่คมมากนะพี่นะเอาไป 1,200 บาทแล้วกันพี่เอาไป 1,200 บาท ต่อมานะพี่นะเป็นเหรียญพระประจำวันนะหลวงปู่ใจนะพี่วัดเสด็จนะครับ เนี่ยเหรียญประจำวันวันอาทิตย์นะครับเหรียญเก่านะครับพี่เอาไป700 บาทนะครับ เอาไป เอาไป700บาทนะครับพี่เนี่ยเหรียญเก่าสวยนะครับเหรียญพระประจำวันนะครับวันอาทิตย์นะครับพี่เนี่ยเหรียญสวยเก่าเดิมๆเลยพี่เนื้อทองแดงเดิมๆนะครับ2,400 กว่านะพี่เอาไป700บาท ต่อมานะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับพี่อันนี้เป็นพระปั๊มนะครับเนื้ออัปปาก้าด้วยพี่ยุค 2,400 กว่านะครับยุค 2,400 กว่านะครับองค์นี้เนี่ยพี่ดูตัวหนังสือก่อนพี่ ดูตัวหนังสือเนี่ยพี่สวยคมนะครับสวยคมนะพี่เอาไป 1,000 บาทนะครับพี่เอาไป 1,000 บาทนะกันครับพี่แบ่งปันนะครับพี่วันนี้แบ่งปันนะครับเอาไป 1,000 บาท รายการต่อมานะเป็นหลวงพ่อเดิมออกวัดหนองหลวงนะครับพี่อันนี้เป็นพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับพี่เอาเป็นพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับแต่หล่อโบราณนะครับผิวจัดๆแบบนี้เลยผิวจัดๆแบบนี้เลยนะพี่นะแล้วดูดิพี่หล่อโบราณในเนื้อเนี่ย ต้องจัดแบบนี้นะผิวออกมันปูเลยนะพี่ผิวออกมันปูเลยพี่ดูดิ เก่ามากนะพี่นะองค์เนี้ยสำหรับหลวงพ่อเดิมออกวัดหนองหลวงองค์เนี้ยพี่พิมพ์ฐานเตี้ยนะพี่ ดูนะครับ การแทงตะไบโบราณโบราณนะครับพี่องค์นี้เอาไป900 บาท เอาไป900 บาทนะพี่นะ ต่อมาเป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านอีกหนึ่งองค์นะครับ2497นะครับพี่องค์นี้มีแปะทองเก่าๆนะเอ้ยไม่ใช่ทองนี่ว่ะพี่เป็นคราบราขออภัยนะครับพี่ขออภัยเป็นคราบราเก่าๆนะครับพี่เป็นคราบราเก่าๆนะครับแล้วพี่ดูดิใบหน้าในจัมโบ้เลยพี่ใบหน้านี่จัมโบ้เลยครับองค์นี้ก็สภาพหย่อนนิดนึงสภาพหย่อนสวยนิดนึงก็ราคาจะหย่อนลงไปนะพี่นะองค์นี้เอาไป800 บาทนะครับเอาไป800 บาท ต่อมานะครับพี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับแต่มีการจุ่มลักมานะพี่นะแล้วลักเนี่ยเปิดแบบนี้เลยลักนี่เปิดเห็นเนื้อในของพระเลยนะพี่นะผิวออกโซนกะรานะครับพี่ลักเนี่ยแดงๆนะ ลักนี่แดงๆนะแล้วผิวออกโซนกะรานะครับพี่องค์นี้เอาไป800 บาทนะกันครับเอาไป800 บาท ต่อมานะพี่นะเดี๋ยว ขอแกะนะครับเป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะครับเนื้อผงเกสรนะครับพี่เนื้อผงเกสรนะครับ ขออนุญาตแกะนะพี่นะ เนี่ยพี่ดูเลย เป็นข้างกระหนกนะครับแน่นมาก แน่นมากนะพี่ โอ้ ดูกันนะครับค่อยๆพิจารณากันไป ค่อยๆพิจารณากันไปนะเป็นข้างกระหนกนะครับเนื้อผงเกสรนะของหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่มีตะกรุดฝังอยู่2ดอกนะครับแล้วพี่ดูพิมพ์พระนะครับพี่พิมพ์พระเนี่ยคมนะครับแล้วเนื้อเก่าๆแห้งๆเลยเนื้อเก่าๆแห้งๆเลยนะครับพี่นะพี่ดูดิ สวยเก่าเดิมๆเลยนะครับพี่ปิดตาข้างกระหนกนะพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่เนื้อผงเกสรนะครับองค์นี้เอาไป900 บาทนะครับพี่เอาไป900 บาทนะครับดูนะครับพี่มีตะกรุดฝังอยู่2ดอกนะครับแล้วดูเนื้อดิพี่เก่าๆแห้งๆเลยนะพี่นะ เอาไป 900 บาท ต่อมานะเป็นพระขุนแผนเคลือบนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ จังหวัดอยุธยานะครับพี่แล้วพี่ดูนะครับร่องรอยการร้าวการลานนะครับพี่เรื่องของการเคลือบนะครับพี่เป็นขุนแผนอยุธยานะครับกุน่าจะเป็นกุวัดใหญ่ชัยมงคลป่ะพี่นะเนี่ยพี่ดูดิพระเก่าสวยนะพี่นะพระเก่าสวยเนื้อแห้งๆคราบรา เนี่ยมีติดนะครับ แล้วพี่ดูการเคลือบนะพี่ เนี่ยเป็นแตกลายงาเป็นธรรมชาตินะพี่นะเอาไป800 บาทนะครับเอาไป800 บาท ต่อมานะครับพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจั่นวัดบางมอนนะครับเหรียญหล่อเก่ามีข้างประกบนะครับพี่มีข้างประกบเก่าๆแบบนี้เลย อันนี้เป็นเหรียญสุดเอ้ย ขออภัย เป็นเหรียญเก่านะครับ อาจารย์ของหลวงพ่อทบนะครับ หลวงพ่อจั่นเนี่ยวัดบางมอนนะหลวงพ่อทบก็ใช้เหรียญรุ่นนี้นะครับห้อยติดตัวนะครับพี่ จะสังเกตที่เม็ดประคำหลวงพ่อทบนะครับ จะมีเหรียญหล่อเนี่ยรุ่นนี้เลย ติดอยู่นะครับพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อจั่นวัดบางมอนนะครับเหรียญนี้เอาไป 1,000 บาทนะจ๊ะพี่เอาไป 1,000 บาทนะจ๊ะพี่ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันมาจนจบสวัสดีครับ